สวัสดีครับผมวันนี้จะมา ลองดูเทคนิคใหม่ๆบ้างนะครับ ในการที่จะ ชกมวยใน VR ครับผม ไปดูที่ตัวดัมมี่กันนะครับ เราจะฝึกน่าจะเป็นของหมัดฮุกครับในวันนี้นะฮะดูว่าคอมโบ ของหมัดฮุกนั่นก็คือว่าแผนหน้าที่เราจะก่อนที่เราจะไป ชกกับคู่ต่อสู้เนี่ย แล้วก็ ซ้อมก่อนนะครับ ก็จะมี uppercut นะครับ uppercut แล้วก็ฮุกอย่างนี้นะครับ นี่คือคอมโบที่ ใช้ ค่อนข้างบ่อยครับ อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ นี่ก็จะลองใช้เป็น เทคนิคก็จะเป็น ของวันนี้ที่เพิ่มเข้ามานะก็จะเป็นแบบ ฮุกนะครับ แต่ว่า จะเป็นการฮุกแบบ โดยการที่เรา หลบหมัดก่อนนี้นะครับ แต่ว่าต้องฝึกเท้าด้วยเหมือนกันยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ หลบหมัด หลบหมัดแล้วก็ ฮุก ฮุก ซ้ายแล้วก็ฮุกขวา แบบนี้นะครับ หรือว่าจะฮุกอีกทีหนึ่ง หรือไม่ถ้ามาทางอีกด้านหนึ่งด้านซ้ายนะครับ ก็จะด้านซ้ายก็ยังไม่ถนัดเท่าไหร่ หลบหมัด หลบหมัดแล้วกันนะเท้ายังไม่ชำนาญเท่าไหร่ หลบหมัด นี่ครับแล้วก็ ฮุก ขวาตามด้วยฮุกซ้าย แบบนี้ หรือว่าจะเป็น ฮุกขวาซ้ายขวาแบบนี้ นะครับเดี๋ยวลองดูว่ามันจะมีโอกาสน็อกคู่ต่อสู้ได้มากขึ้นหรือไม่นะครับ แต่ก็จะยังใช้ คอมโบเดิมด้วยนะครับถ้ามีจังหวะเนาะ uppercut uppercut ฮุก cut ฮุกฮุก แบบนี้นะครับหรือว่าบัคฮุกฮุก โอเค ไปดูกัน เริ่มต้นจาก sparring partner ก่อน เริ่มจากง่ายๆไปก่อนนะครับ ก็ยังหมด normal คนแรกก็จะง่ายนะครับ เป็น1ยก90วินะครับ บางครั้งก็อาจจะไม่ได้ใช้ก็ได้
Keep it clean at all times, protect yourself at all times, and what I say you must obey.
ลองดู
Good luck to both of you.
มีต้องรู้ว่ามันมีขื่อใกล้ผมด้วยนะ ยกสูงมากไม่ได้ โอเค นาทีครึ่ง หลบมา ได้แค่ทีเดียวเอง ได้ทีเดียวเอง เขาหลบนะ ได้แค่ทีเดียวเอง กาดเขาแน่นนะ หนึ่งสอง ยังไม่ชำนาญนะเพราะว่า โอเค
1, 2,
เพราะว่ามันต้องฝึกขาด้วย
3, 4,
ขา
5, 6, 7, 8.
มันยังไม่เป็นอัตโนมัติเท่าไหร่ เปลี่ยนการ์ดดูบ้าง ไม่ได้ไม่ได้ อุ้ย หมดซะก่อน หมดเวลาซะก่อนเดี๋ยวเราไปดู
Ladies and gentlemen, going to the scorecards, the judges have determined by unanimous decision.
คู่ต่อไป เวลาน้อยไปหน่อย ต่อไปอเล็กซ์เพทอป โอเค ก็ยังง่ายอยู่นะครับแต่ว่าลองฝึก ใช้ คอมโบ มีแนวโน้มว่าจะได้ผลอยู่นะ แต่ว่ายังฝึกไม่คล่อง ครับผม
I'm only going to tell you two things. Protect yourself at all times
อันนี้
and obey what I say at all times.
น่าจะ3 ยกยก ละ 2 นาที
Let's make this a clean fight.
ก่อน โอ้ เริ่มก้าวโอ้โห โดน ก็ไปตั้งแต่หมัดซ้ายเลย
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
ไม่ล่วงไม่ล่วง เข้าใกล้ก็ต้องยับดันออกไปก่อนนะ แล้ว
1,
ตอนนี้
2, 3, 4,
หรือว่าถนัดซ้ายก็เลย
5, 6, 7,
ร่วงไปก่อนนะครับ
8, 9.
เพราะไม่น่าจะน็อกเอาได้ ถนัดขวายัง อันนี้น็อกเอาท์เลยปะ อ๋อโอเคโอเค
Ladies and gentlemen, with the match ending in the first round,
เป็น ฮุก
your winner by technical knockout,
ที่ยิง ระยะยาวไป
the red corner.
ดูต่อดูกันต่อนะครับอันนี้เป็นโจนาซาโตะนะครับ อัคลีโจ นี่เก่งได้
Keep it clean at all times, protect yourself at all times, and what I say you must obey.
อัน นี้การ์ดเขาจะแน่นนะครับ ก็
Good luck to both of you.
เล่นแบบ safe safe ก็แบบ safe safe กันไม่ให้โดนน็อก ไม่รู้ว่าจะใช้เทคนิคได้ไหมนะ ยับไปก่อน ดันไปก่อน สวนไป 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 โดนคือ
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
ฮุกซ้ายอีกแล้วนะ ยาก
1, 2, 3, 4,
ได้ผลเกินคาด
5, 6, 7, 8.
แต่ก็ไม่เสมอไป ก็เล่นแต่ฮุกซ้ายเลย ลองฮุกขวาบ้าง โอเค โอเค เมมเหลือน้อย ก็ลองไปเรื่อยๆนะครับ คนต่อไป3นาที จีนไพรส์ ก็จะเก่งขึ้นอีกนะครับแต่ว่าการ์ดเขาจะไม่แน่นเท่ากับโจ
I'm only going to tell you two things. Protect yourself at all times and obey what I say at all times.
เพราะเวลา3 นาทีเนี่ย ถ้าเรายิงฮุก ได้ เข้าเป้า
Let's make this a clean fight.
ก็ น่าจะน็อกเอาท์ได้ทันอยู่นะครับ เหมือนกับไม่ได้ใช้แผนเลย <laughs> คือแผนคือต้องรอเขาบุกใช่ปะ ก็แล้วแต่ปรับปรุงได้
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
ฮุกซ้ายล่วงแต่ฮุกขวาไม่ค่อยล่วง ครับ
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
คอมโบที่เตรียมมาเนี่ย <laughs> ไม่ค่อยได้ใช้เลยนะ โอเค เดี๋ยวลองไปสนามใหญ่ขึ้น ในคู่ต่อไป เป็นหลุยส์เฟลิกซ์นะฮะ Lightning นะคนนี้คือแบบเร็ว มัดเร็วแต่ว่าใช้ normal นี่เป็นเวทีใหญ่ขึ้นนะครับ ก็จะเก่งขึ้นเป็นแบบระดับ อาชีพนะแต่ก็ คือเกมนะ
I'm only going to tell you two things.
ไม่ใช่ผมจะไปต่อย
Protect yourself at all times and obey what I say at all times.
อาชีพ ได้นะ
Let's make this a clean fight.
ซ้อมซ้อม โอเค มาบอกมันเริ่มจะเริ่ม โดนไปแล้ว หมดแต่เล่น แต่ก็หมดแรงเนี่ย ไม่หรอก โดนก่อนแล้ว โดนก่อนแล้ว จะน็อกเนี่ย เยี่ยม
1, 2, 3, 4, 5,
ตื่นไหม
6, 7,
ว้าวตื่นด้วย
8.
โอ้ได้ละ ว้าว มาตรงปลายคางครับผม
1, 2, 3,
ยากนะเนี่ย
4, 5, 6, 7, 8.
สี่ หนึ่งหนึ่ง หนึ่ง
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
โอ้โหนี่ตั้งตัวไม่ทัน นี่แน่ ยกหนึ่ง
Ladies and gentlemen.
ยากแล้ว ยากแล้ว ต่อไปจะไปถึงไหนครับโอ้ย แมงมุมนะ แมงมุมนี้แบบตัวสูงเลย แมงมุมนี้แข็งแกร่งมากนะแต่ว่าเราก็อ่อนแอลงแล้ว เพราะเราเจอมาหลายคนแล้ว อ่ะ ลองดูว่าจะ แพ้อย่างไรนะครับน่าจะชนะยาก แต่เขาจะเปราะนิดนึงครับเปราะตรง
Keep it clean at all times,
คางกับท้องนั่นแหละ
protect yourself at all times, and what I say you must obey.
เหมือนผมเองนะ
Good luck to both of you.
ฮึบซ้อมหน่อย ฮึบ โอ้ตัวใหญ่มาก ท้องเขาจะเปิด อากาศบนแน่นอยู่นะ โอ้เยี่ยม ไม่สนได้ไงวะ โอเค มันเป็นแผนคืออะไร ยังไม่ถึง <laughs> ไม่สูงจัด หมด รับปืนตีนะ ไม่ไหว ยกแขนไม่ขึ้น ร่วง
1, 2, 3,
มันจะเป็นปลายยกแล้วเนี่ย
4, 5, 6, 7, 8.
ดันออกมายับดันออก กลับแล้วกัน หมดแรง เหมือนเขาก็หมดเหมือนกัน ยกสองดูว่า เขาจะหมดแรงแค่ไหนนะครับถ้าเกิดว่า เรายังมีแรงเดี๋ยวเราก็จะลอง น็อกดูหรือว่า เราจะถูกน็อก หรือว่าเราจะ แค่ยืน นะครับดูฮะ โอ้ เข้าใกล้นี้คือต่อยแน่ ลองเปลี่ยนมือซ้ายด้วยให้มือขวา มือขวาได้เยอะอยู่ โอ้ โดนเขืออะ โอ้ ไม่น่ากลับตกเลย ไกลมาก แลกกัน จากตกหมดแรง ทิ้งส่วนไม่ได้เพราะกลัวชน กลัวมือชนขื่อ เพราะเขาตัวสูงไงแล้วก็ยก สูง แล้ว พอชนขื่อนิ้วแม่งถลอก เป็นข้ออ้างครับทุกคน ว่าจังหวะสวนเลย ไม่ไหว ไม่ไหว น่าจะแพ้คะแนนถ้าไม่น็อกซะก่อนนะ ว่าไม่กล้าชกแรงเพราะว่ากลัวไปโดนเพดานครับ อันนี้ตัวสูง ปึ๊บ สุดท้าย แล้วมาตรงเนี่ยมันไม่น็อก
1, 2, 3, 4,
แรงฝั่งนู้นก็หมดเหมือนกัน
6, 7, 8.
1,
ก็เน้น <laughs> ถ้าไม่ตายครับผมฮุกซ้าย
2, 3, 5, 6, 7, 8.
อัปเปอร์คัตไม่ไหวกลัว เราโดนผนัง นี่แน่ น็อกยก3
Ladies.
yes ดูคนต่อไป <laughs> ยังจะอีก The Artist นะครับโฮโจ <laughs> เอาไหม คนแล้วกันเอาให้แพ้เอาให้เราแพ้เนี่ย วันนี้โฮโจเป็นมือซ้ายครับ ลองดู ไอ้ที่คอมโบที่ฝึกมา
I'm only going to tell you two things.
แต่ไม่ได้ใช้
Protect yourself at all times and obey what I say at all times.
ตัวรอดอย่างเดียว
Let's make this a clean fight.
โอ้ เดี๋ยวมาแต่ไกลแล้ว โอ้ จากซ้ายเป็นหลัก
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
แผนคือ หลอกล่อก่อนเอามือขวาล่อแล้วก็มือซ้ายมือขวา ว่า ขวาก็มีจ้ะ ไปจ้ะ
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
ไม่โดนเลยฮะ แน่นเลย พอรู้ว่าจะแพ้แน่นเลย อันนี้จะหมดจ้ะ
Ladies and gentlemen, with the match ending
ไม่ไหว แล้ว เพียงพอแต่แค่นี้ก่อน <laughs> มันแรงจริง ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ